ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันที่ 16 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับนะดาวเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนกระทบดาวอะไรให้คุณให้โทษยังไงก็ว่ากันไปนะแต่เราจะใช้วิชาไพ่เทพฮินดูเนี่ยนะครับมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับนะเอาละนะครับต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องการลงทุนการเสี่ยงโชคการเล่นหุ้น นะครับการเล่นหวยการเสี่ยงฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะหรือเล่นบิตคอยน์ Bitkub ก็ได้นะครับหรือสินค้าผลิตภัณฑ์ไอเดียจินตนาการได้หมดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่1ถึง26เนี่ยไม่ดีนะการงานก็ตกมรณะมีปัญหาเรื่องงานปุตตะก็ตกมรณะขาดคนคอยช่วยเหลืองานสะดุดก็เพราะไอ้ลูกน้องเราเนี่ยแหละแต่หลังจากย้ายไปในวันที่27อันนี้ปังปุริเยเลยดาวเจ้าเรือนการงานไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎเขาเรียกว่ากัมมะ นะครับไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ ก็แสดงว่าร่วมงานกับคนอื่นได้ดีนะครับนะก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราไม่มีใครร่วมงานด้วยนะตอนนี้จะมีแล้วนะครับเนื้อค่อนข้างจะหอมนิดนึงนะครับนะถ้าคุยหรือเจรจากันตกลงกันได้ก็ไม่มีปัญหานะเพราะกัมมะไปปัตตนิแล้วเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับอีกภพเรือนหนึ่งปุตตะ นะปุตตะปัตตนิก็มีการร่วมมือเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการรับสมาชิกเพิ่มนะครับถ้าบางคนลูกน้องขาดก็สามารถรับได้ นะครับแล้วก็หลังจากย้ายมานะครับถ้าคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีความรักกระชุ่มกระชวยนิดนึงก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับหลังย้ายแล้วดีมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริม นะเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ปังปุริเยเลยนะครับนะได้ไพ่ตามๆกันไปนะครับเขาเรียกไพ่จากนาตนะครับไพ่นี้นะครับนะเป็นไพ่ที่นะครับบ่งบอกถึงว่า วัฒนธรรม นะครับหรือการที่เขาทำอะไรก็สุดแท้แต่ให้เราอย่าไปขัดอย่าไปขืนเราทำตามที่เขาทำอะไรที่เขาว่าดีเราก็ทำอะไรที่ไม่ดีเราก็อย่าไปยุ่ง นะครับคือเขาเรียกว่าเส้นทางเนี่ยอารมณ์ประมาณว่านะครับเดินตามผู้ใหญ่นะครับสุนัขไม่กัดอะไรออกแนวประมาณนี้นะครับไม่ออกนอกลู่นอกทางเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง การเข้าใจในสถานการณ์ทุกเรื่อง นะครับแล้วก็ไม่ขัดนะอะไรที่ว่าดีเราก็ทำตามนั้น นะแล้วจะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยโหขวางแหลกเลยนะอย่างเงี้ยประสบผลสำเร็จยากนะครับเราก็ต้องเป็นลักษณะเหมือนไผ่ลู่ลมอ่ะ นะครับไม่ว่าจะอะไรยังไงเราผ่านได้ทุกซีซั่น นะไม่ใช่ว่าแข็งคิดดูขนาดต้นไม้ใหญ่ยังพังทลายเลยเมื่อโดนพายุแต่ทำไมหญ้าอ่อนๆน่ะ นะทำไมถึงรอดได้ นะก็เนี่ยเขาเรียกว่าลู่ลม ไม่ไปขัดไม่ไปขืนเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ผมบอกว่าจะสำเร็จนะครับก็อยู่ที่เราเองเนี่ยทำตามสิ่งที่คนอื่นเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ทำตามเขาแพทเทิร์นแห่งความสำเร็จคืออะไรเราก็ทำตามนั้นเลยเรื่องงานนะเราก็ทำตามนู่นเลยหรือเรื่องความรักก็เหมือนกันนะอยากจะได้ความรักหรืออยากชอบก็ดูซิว่าเทคนิคไหนที่มัดใจสาวหรือมัดใจหนุ่มได้ก็ทำประมาณนั้นแหละนะครับประสบความสำเร็จคือไพ่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยใครว่าดีฉันก็ว่าดีด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้นะถือว่าเป็นไพ่คล้ายๆไพ่อารมณ์แบบเหมือนไพ่ก๊อปปี้อ่ะคุณว่าดีฉันว่าดีด้วยนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับ